ในช่วงสายแรกพบกับพระเอกอะไรนะติดตามชมในท้องเรื่องนะ
ข้าราชการ ถ้าไว้ใจ ต่อองค์เจ้าชายจักรี หากใครลบหลู่ พระสู้แลกเอาชีวิต เข้าแลก เสรี
พบกับพระเอกนัทสุจินนะฮะและ
ณพื้นแผ่นดิน
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเพิ่งโดดเด่น
ของพระองค์ท่านเทพประสิทธิ์ โดยมีข้าพเจ้าขวัญเมือง ซึ่งเป็นทหารเทพประทีปคอยอารักขาพระองค์ท่าน แต่ณยามนี้พระองค์ท่านเทพประสิทธิ์นั้น มีพระศรีอนุชา นามเทพประสิทธิ์ ด้วยมีกฎบนเทียนบานเอาไว้ ห้ามไม่ทหารคนใดก็ตาม ได้มาช่วยเหลือชีวิตข้าพเจ้าเอาไว้ ณตอนนี้ ตามเวลา ขึ้นเฝ้าราชา มิชาใหญ่ ตามเวลา พระทรงชัย ขึ้นเฝ้าองค์
กำเลน เงียบสงัดลมพัดเย็นเย็น จะร้องเพลง แหล่ ให้ ฟัง ท่าน ผู้ฟังที่นั่ง นิ่ง พี่น้องชายหญิงปู่ย่าตายายโชคชัยลองแหล่ ด้วยแลอะไรอย่าแซวผักใส ให้ถึงกับเซ